นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับส่งท้ายสำหรับคนที่จะเข้าสอบกพ.นะครับแต่ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของเพจนะคนที่จะเข้าสอบกพ.เนี่ยต้องดูคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเลยนะครับ <laughs> มันเป็นคลิปที่เรียกว่าหลักการมั่วฮะหลักการมั่วข้อสอบนะครับนั่นก็คือการใช้ดวงแบบ 100% นะ อย่างนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนทีนี้เราจะบริหารดวงชะตาของเรายังไงต้องเข้าใจลักษณะของการกาข้อสอบกพ.ครับข้อสอบกพ.เนี่ยโดยหลักนะฮะมันจะเป็นแบบนี้ข้อง่าย เรื่องหนึ่งมันจะออก5ข้อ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 อย่างเงี้ยทุกเรื่องมันจะ5ข้อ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 หมดนะครับอย่างเงื่อนไขสัญลักษณ์มี10ข้อนะฮะแต่ว่ามันก็จะแบ่งเป็นเซต5ข้อ5ข้อนะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนเรื่องที่มันออกเรื่องละ5ข้อเรื่องละ5ข้อเรื่องละ5ข้อแบบนี้นะให้เข้าใจว่าเรื่องง่ายๆนะครับข้อที่มันเป็นข้อง่ายๆมันจะมี3ข้อเสมอเนี่ยหลักกพ.เป็นแบบนี้ นะครับในเรื่องนึงที่มันออก5ข้ออย่างเช่นเงื่อนไขภาษานะหรือภาษาอังกฤษบทความยาว1บทความอย่างเงี้ย ข้อง่าย3ข้อ ข้อยากจะมี2ข้อข้อยากมันมี2ระดับนะยากแบบยากยากมากๆกับยากเฉยๆพอทำได้ นะครับ ทำไมถึง3ข้ออ่ะให้ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ลองมาดูนะถ้าเราเก็บข้อง่ายได้3ข้อข้อยากทำไม่ได้เลย อะไรจะเกิดขึ้นนะลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเอา5หาร100นะครับจะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ20 20คูณ3เท่าไหร่60หมายถึงว่าถ้าเรา ตั้งเป้าที่จะผ่านเนี่ย 60% อ่ะอย่างวิชาเลข 60% เนี่ยเก็บข้อง่ายได้3ข้อข้อยากข้ามข้อยากข้ามข้อยากข้าม เราก็จะได้ถึง 60% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะผ่านนะเพราะฉะนั้นให้คุณคิดอย่างนี้ถ้าการไปสอบมันรู้สึกแบบ พอพูดแล้วมันเครียดคุณคิดแค่ว่ากูไม่ได้ไปสอบกูไม่ได้จะไปทำข้อสอบให้ได้ทุกข้อกูไป เก็บข้อง่ายให้ได้หน้าที่ของกูมีแค่ไปเก็บข้อง่ายให้ได้เห็นไหม มันจะเกิดความรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วเวลาทำข้อสอบข้อง่ายทำยังไงนะครับก่อนอื่นที่ผมแนะนำนะผมแนะนำให้ติ๊กไปก่อน แล้วค่อยมาฝนตอนหลังนะครับมันจะประหยัดเวลามากกว่านะอันนี้แล้วแต่ถนัดนะทีนี้วิธีเก็บข้อง่ายก็สมมุติเราก็ทำข้อสอบไปถูกไหมข้อสอบมันจะมี4ตัวเลือกอันนี้เป็นเซต5ข้อ ข้อแรกมั่นใจก็กาไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาฝนทีหลังข้อ2เกิดไม่มั่นใจแสดงว่าเราไปเจอข้อยากถูกไหมข้ามไปก่อนข้อ3มั่นใจกาไปเลยนะครับข้อ4มั่นใจกาไปเลยนะข้อ5ไม่มั่นใจว่ะข้อ5ไม่มั่นใจนะแสดงว่าน่าจะไปเจอข้อยากกระโดดข้ามไปนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องอื่นต่อ นะฮะไปทำเรื่องอื่นต่อก็โอ้ยข้อ1มั่นใจเว้ยทำนะฮะข้อ2ทำไม่ได้น่าจะไปเจอ1ข้อยาก ข้อ3ทำไม่ได้น่าจะไปเจอ1ข้อยากนะครับข้อ4เอ้ยพอทำได้ตอบข้อนี้ไปนะฮะข้อ5ทำพอได้นะฮะตอบข้อนี้ แบบนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ผมจะบอกอีกความลับหนึ่งนะครับในสัดส่วน1 5ข้อเนี่ยกรอบหนึ่งอ่ะ5ข้อเรื่องหนึ่ง5ข้อเรื่องหนึ่ง5ข้อเนี่ย เขาจะต้องกระจาย คำตอบ1 2 3ให้มันพอดีพอดีกันไม่ใช่ว่าทั้งเรื่องมันตอบ1อยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยหรือ2อยู่อย่างเดียวมันกลายเป็นว่าเดี๋ยวคนมั่วจะได้คะแนนสูงกว่าคนอ่านหนังสือมามันก็ต้องกระจัดกระจายทีนี้เนื่องจาก choice ดูนะ choice มันมี4 choice ข้อมันมี5ข้อนั่นหมายถึงว่าอะไรในทุกๆ5ข้อเนี่ย มันจะมีข้อซ้ำ1คู่ มันจะมีข้อซ้ำ1คู่คืออะไรอย่างเช่นข้อนี้คุณมั่นใจสีแดงหมายถึงมั่นใจนะมั่นใจไปเจอข้อง่ายไงทำได้สมมติคณิตศาสตร์ข้อง่ายทำได้ข้อ1ชัวร์มั่นใจว่าข้อ1ตอบ1ชัวร์มั่นใจว่าข้อ2ตอบ3ชัวร์มั่นใจ ข้อ3ตอบ2ชัวร์มั่นใจว่าข้อ4ตอบ3ชัวร์ แล้วโดยหลักเนี่ยมันจะมีข้อซ้ำ1คู่ถูกไหมอะไรที่ยังไม่ออกเลย4ยังไม่ออกถูกไหมเพราะฉะนั้นเห็นไหม4เนี่ย แล้วก็4ตรงเนี้ยสมมุติถ้าเราจะมั่วนะแบบพึ่งดวงนะ 100% เนี่ยคุณมั่ว4จะมีโอกาสถูก5โอเคนะ ต่อมานะครับต่อมา ถ้าเป็นกรณีนี้ คุณมั่นใจข้อ1แล้ว คุณมั่นใจข้อ4มั่นใจข้อ4คุณมั่นใจข้อ5อีกข้อที่ไม่มั่นใจแล้วเหมือนลังเลแล้วมันต้องมั่วแบบย้ำนะมั่วแบบใช้ดวง 100% นะคือถ้าคุณคิดออกเนี่ยผมไม่สนับสนุนให้คุณมั่ว นะใช้สติปัญญาดีกว่าแต่ถ้ามันแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเขาจะดึงข้อสอบออกไปแล้วอ่ะจะหมดเวลาแล้วอ่ะแบบจะใช้ดวง 100% นะครับ ก็ ต้องใช้หลักการมั่วทีนี้มันซ้ำเห็นไหมมันซ้ำหนึ่งคู่แล้วตามหลักการที่เราบอกนะมันซ้ำหนึ่งคู่แล้วเนี่ยในช่วง5ข้อเนี่ยมันซ้ำหนึ่งคู่แล้วนะครับเวลาจะมั่วคุณอย่ามามั่วข้อหนึ่งอีกนะใน2ข้อนี้นะครับเวลาจะมั่วก็มั่วข้อที่มันยังไม่ออกเนี่ยก็คือ2อันนี้ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับสมมุติข้อนี้มั่ว2ข้อนี้ก็มั่ว4ไปข้อนี้มั่ว4ข้อนี้ก็มั่ว2ไปนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ออกมาหวยมันยังไม่ออก นะครับส่วนจะมั่วอะไรนั้นอันนี้เป็นอาจจะต้องอิงหลักการทางวิชาการนิดนึงอย่างเช่นตัดช้อยนะครับผมไม่ได้บอกให้มั่วแบบโอ้โหมั่วแบบใช้ดวงอย่างเดียวนะ1 2 3 4เนี้ยให้ใช้วิธีตัดช้อยเอ๊ะข้อ1รู้ว่าไม่ใช่ชัวร์ๆตัดทิ้ง โอกาสมันก็จะ3ใน4แล้วอ่ะถูกไหม ข้อ 4 มั่นใจว่าไม่ใช่ตัดทิ้งเนี่ยลังเลอยู่แค่2ข้อนี้นะครับโอกาสที่จะถูกมันก็มีมากกว่าที่เราจะมั่วแบบจ้ำจี้มะเขือเปราะไปเลยแต่ถ้ามันใช้วิชาการไม่ไหวจริงๆแล้วอยากจะมั่วแบบ 100% ก็เอาหลักการที่ผมบอกนะครับไปประยุกต์ใช้เอานะฮะทีนี้มันมีคำถามคาใจบอกว่าทิ้งดิ่งได้ไหม ได้ไหม คือผมก็ต้องตอบว่าได้แหละวะคือจริงๆไม่อยากให้ใครมาทิ้งดิ่งหรอกแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเวลาจะหมดแล้วมันทำไม่ทันจริงๆมันก็ต้องทิ้งวะนะทิ้งดิ่งใช้หลักการอะไรคือน้องดูอย่างนี้ก่อนว่าไอ้บรรดาข้อที่ทำได้เข้าใจไหมว่าเขาแจกข้อสอบ3วิชาพร้อมกันเลยแล้วไปบริหารเอาเองจะทำวิชาอะไรก่อนหรือหลังถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องไหนทำได้คุณทำไปก่อน5ข้อเรื่องไหนดูแล้วยากข้ามไปก่อน นะครับทีนี้เรื่องไหนที่มันไม่ได้จริงๆทั้ง part เนี่ยปรากฏว่าทั้ง part อาจจะได้ประมาณนิดๆหน่อยๆอ่ะอาจจะได้ประมาณสักข้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะทิ้งดิ่งแล้วเพราะมันจะหมดเวลา กรรมการจะ ดึงออกแล้วอ่ะจะหมดเวลาแล้ววิธีการคือให้คุณกลับไปดูว่าไอ้ part ที่ผ่านๆมาของวิชานั้นนะ ของวิชานั้นอย่างเช่นเลขสมมุติถ้าคุณจะทิ้งดิ่งอีเงื่อนไขภาษาสมมติทำไม่ทันนะไม่ได้ฝึกมาถ้าฝึกมามันไม่ยากหรอก ให้กลับไปดูว่าเลขวิชาเลขเลขกับไทยมันอยู่ชุดเดียวกันถูกไหมไอ้วิชาเลขวิชาไทยในข้อสอบชุดเดียวกันฉบับเดียวกันเนี่ย มันซ้ำข้อไหนบ้างแล้วอย่างเช่น part แรกมันซ้ำข้ออะไรวะ ซ้ำข้อ1อันนี้ซ้ำข้อ4ไปแล้วอันนี้ซ้ำข้อ2อันนี้ซ้ำข้อ2มันยังไม่ค่อยมีอีที่ซ้ำข้อ3ที่มันซ้ำ1คู่อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกทิ้งดิ่งเนี่ยก็ทิ้งดิ่งมาที่แนว3เลยมีโอกาสจะถูก2ข้อ แต่การันตีว่าถ้าทิ้งดิ่งในช่วง5ข้อเนี่ยนะครับจะถูกอย่างน้อยๆ1ข้อแน่นอน นะก็เอาไปใช้นะครับเนี่ยสุดท้ายเป็นหลักการมั่วเล็กๆน้อยๆมาปิดท้ายส่งน้องๆทุกคนเข้าห้องสอบนะครับย้ำนะว่าผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครมั่วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนใช้สติปัญญาวิชาความสามารถในการทำข้อสอบได้แต่ถ้าสถานการณ์มันอุบัติเหตุจริงๆฉุกเฉินจริงๆมันก็ต้องมั่วถูกไหมเหลือเวลาอีก1นาที เหลืออีก3 part ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องมั่วบ้างนะครับก็ถ้าจะมั่วก็มั่วด้วยหลักการที่แนะนำนี้นะครับสุดท้ายขอให้ทุกคนสอบผ่านนะครับผมทำหน้าที่ของผมแบบสมบูรณ์แล้วนะส่งทุกคนเข้าห้องสอบนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้ามีอะไรที่ติดขัดขัดข้องผมทำอะไรเลอะเทอะไม่ดียังไงผมขออนุโมทนาสาธุเขาเรียกว่าอะไรขออโหสิกรรมด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้นะครับแล้วก็สอบได้ไม่ได้ไม่ต้องไปเสียใจหลังสอบนะยังมีอีกหลายสนามรออยู่ท้องถิ่นก็จะเปิดนะครับกทมก็ประกาศวันสอบมาแล้วหลายสนามนะครับติดตามเพจพี่แมงปอได้เลยนะครับไม่ ได้ทิ้งไปไหนก็ยังอยู่นะครับจนถึงสอบกพรอบต่อไปถ้าไม่ผ่านก็มาติดตามอีกนะครับแล้วก็สนุกสนุกเฮฮาบ้าบอกันอย่างนี้สุดท้ายทุกคนต้องสอบผ่านขอบคุณครับ